โอเคครับพี่ก็อันนี้นะครับพอช่วงท้ายเนี่ยเราขอบคุณกรมต่างๆนี่นั่นนู่นนี่นะครับพี่แล้วก็ทิ้งท้ายไว้กับโครงการแล้วก็สวัสดีแล้วก็ลาไปเลยครับพี่โอเคครับพี่นะครับ
ได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แอร์ภัทรารินค่ะ วันนี้แอร์ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรโครงการเด็กไทยกินข้าวไทยค่ะ จัดขึ้นโดยกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุงไทยค่ะ พอแอร์ได้มาเป็นพิธีกรงานนี้เนี่ยนะคะ แอร์ก็ได้ความรู้เรื่องข้าวเยอะแยะมากๆเลยล่ะค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้าวไทยเราเนี่ยนะคะ มีเป็นพันสายพันธุ์เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอร์จะพาไปดูตัวอย่างสัก 12 สายพันธุ์นะคะ ว่าเรามีข้าวอะไรบ้าง ที่รู้จักข้าว 12 สายพันธุ์นี้เนี่ยจะบอกว่าข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยนะคะ มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งคุณค่าทางอาหารนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาให้รู้จักว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ที่น่าสนใจคืองานนี้เนี่ยเขามีการประกวดหุงข้าวด้วย โดยที่จะให้เอาข้าวนะคะ 3-5 ชนิดเนี่ยมารวมกัน ปกติเวลาเราอยู่บ้านใช่ไหมเราก็จะหุงแค่ชนิดเดียวหรือ 2 ชนิดใช่ไหมคะ แต่พอเราหุง 3-5 ชนิดไปแล้วเนี่ยเราจะได้ texture ที่เปลี่ยนไปกลิ่นที่หอมขึ้น แล้วก็มีสีสันที่แปลกตาขึ้นค่ะ อย่างอันนี้นะคะเป็นข้าวหอมมะลินะคะ หลายๆบ้านอาจจะทานข้าวหอมมะลิตัวนี้ อันนี้ข้าวหอมมะลิ 105 นะคะ อันนี้ข้าวหอมปทุมธานีค่ะ เห็นไหมคะว่าสีแตกต่างกันนะข้าวหอมเหมือนกันเนาะ แล้วก็นี่ข้าวเจ้าพันธุ์กข43ค่ะ อันนี้นะคะเป็นพันธุ์ข้าวเจ้าชัยนาทค่ะ และนี่เลยจะให้สีแตกต่างไปอีกนะคะ คือข้าวหอมมะลินินสุรินทร์ อันนี้เป็นข้าวสังหยดเมืองพัทลุงนะคะ อันนี้ก็จะให้สีสันของข้าวไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็นี่ค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่ หลายคนก็รู้จักกันแล้ว หลายคนชื่นชอบด้วย บ้านแอร์ก็จะเอา ข้าวหอมมะลิผสมกับไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันค่ะ ก็จะได้สีที่แตกต่าง แล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะข้าวมันสีชมพู ถ้าใครชอบข้าวสีชมพูหวานๆนะ ลองผสมข้าวมันปูสีชมพูดูค่ะ จะได้ความหอมนุ่มอร่อย แล้วก็นี่นะคะ ข้าวพันธุ์ทับทิมชุมแพค่ะ อันนี้ก็จะคล้ายๆข้าวมันปูสีชมพูนะคะ แต่ว่ามีการผสมพันธุ์ที่แตกต่างกัน และนี่ข้าวเหนียวเขี้ยวงูค่ะ ถ้าใครชอบกินข้าวแบบหนึบๆนุ่มๆนะ แนะนำลองผสมข้าวเหนียวลงไปกับข้าวสวยข้าวขาวดูนะคะ เราอาจจะได้ texture ที่แตกต่างไปค่ะ และนี่ก็ข้าวเหนียวพันธุ์กข6นะคะ ข้าวเหนียวจะต่างกับข้าวสวยข้าวสารยังไง ข้าวเหนียวนะเวลาดิบมันจะเป็นสีขาวเห็นไหมคะ แต่ข้าวสารธรรมดาเนี่ยเวลาดิบเขาจะเป็นสีใสๆเนอะ สลับกันเลย พอเวลาข้าวเหนียวสุกเนี่ยเขาจะสีใสๆ แล้วข้าวสารเนี่ยพอเวลาสุกเขาจะเป็นสีขาวๆ และนี่ค่ะ สุดท้ายนะคะ ลำดับที่ 12 ของเราค่ะ ข้าวเหนียวดำหรือข้าวลืมผัวนั่นเอง โอ้โห ข้าวแต่ละชนิดก็มีประโยชน์แตกต่างกันไปค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ อย่างแอร์เองนะคะแอร์เป็นตอนนี้ก็เป็นคุณแม่ full time แล้วค่ะ แล้วก็ทำงานอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าวสามมื้อสำหรับแอร์สำคัญมากๆ ยิ่งเราเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกเนี่ยแอร์เลี้ยงลูกด้วยข้าว กินข้าวลูกแอร์กินข้าวเก่งมากแล้วจะบอกว่าเขากินข้าวเก่งแต่เขาไม่อ้วนด้วยนะคะ ใครเข้าใจผิดว่ากินข้าวแล้วอ้วนเนี่ยต้องคิดใหม่นะคะ เพราะข้าวจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาย่อยมาเป็นพลังงานใช้งานได้ง่ายและหมดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่กินข้าวเนี่ยก็จะหิวแล้วก็โหยและกลายเป็นว่า เราจะต้องกินหนักกว่าเดิมมันอาจจะทำให้น้ำหนักขึ้นหรืออ้วนได้นะคะ กินข้าวในปริมาณที่พอดีแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยค่ะ งานในวันนี้นะคะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. ส่งเสริมพัฒนาผลผลิตข้าวและยกระดับอาชีพเกษตรกรค่ะ 2. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้เห็นประโยชน์และหันมาบริโภคข้าวไทยมากขึ้น และ 3 นะคะ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการค้าข้าว
ว่าสามถ้วยแรกเนี่ยคือข้าวหุงแล้วมันจะนิ่มๆ ใครที่นั่งกินข้าวนิ่มเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มนี้
ได้แก่ทีมที่ 2 และทีมที่ 4 ค่ะ สำหรับทีมชนะเลิศรางวัลที่ 1 ได้แก่ ทีมที่ 5 ค่ะ
ขอบคุณกิจกรรมครั้งนี้นะคะทำให้เราได้ฝึกประสบการณ์แล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ และการที่เราหุงข้าวผสมแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เรานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ